การพูดเบื้องต้นเป็นการพูดสื่อสารจากผู้พูดไปยังผู้ฟัง เพื่อสื่อความหมายให้ผู้อื่นทราบถึงความรู้สึกและความต้องการของตนเอง การพูดที่ดีควรพูดจาสุภาพ มีจังหวะในการพูดที่ชัดเจน ไม่พูดเร็วหรือช้าจนเกินไป การพูดในชุมชนเป็นการพูดที่มีผู้ฟังเป็นจำนวนมาก ผู้พูดต้องมีความมั่นใจในตนเอง กล้าแสดงออกจะช่วยให้ผู้พูดประสบความสำเร็จครับ
มนุษย์นั้นมีพัฒนาการตามวุฒิภาวะ มนุษย์มีสติปัญญาที่สามารถปรับให้เกิดการเรียนรู้จากสภาพแวดล้อม มนุษย์มีความต้องการ ความต้องการของมนุษย์นั้นไม่มีที่สิ้นสุด โดยธรรมชาติมนุษย์จะแสวงหาความสุขให้ตนเอง หลีกเลี่ยงความทุกข์ เช่น การกิน การนอน การได้ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ การฟังเพลง เป็นต้น ธรรมชาติและความต้องการของมนุษย์จะช่วยให้เราเข้าใจตนเอง และเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้น และนำไปสู่การยอมรับความแตกต่างของมนุษย์ได้ เพื่อจะได้อยู่ร่วมกับมนุษย์ในสังคมอย่างมีความสุข รู้และเข้าใจความมีอยู่ ความเป็นจริงตามธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถตอบสนองความต้องการของผู้อื่นได้
Wanna be all I ever wanna be, yeah, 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 yeah. Wanna be all I ever wanna be, yeah, yeah. Is somebody
.
การรู้จักตนเป็นการเข้าใจความรู้สึกของตนเอง รู้ว่าเราเป็นคนอย่างไร ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร รู้จักจุดเด่น จุดด้อยของตนเองอย่างไม่ลำเอียง เข้าข้างตนเอง และไม่ก้าวก่ายสิทธิและหน้าที่ของคนอื่น การเข้าใจผู้อื่น เป็นการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น รับรู้ถึงอารมณ์และความรู้สึก ทำให้เรายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ หรือทำบางอย่างให้เขารู้สึกดีขึ้น
เมื่อเราเดินชนคนอื่น สิ่งแรกเลยที่เราควรทำคือหยุดแล้วก็กล่าวคำว่าขอโทษทันทีครับ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจก็ตาม แต่เราต้องกล่าวคำว่าขอโทษออกไปครับ เพราะว่ามันเป็นมารยาทต่อเราครับ และสิ่งที่เราไม่ควรทำจากเหตุการณ์แบบนี้ก็คือ เดินชนแล้วหนีไปครับ แล้วคำกล่าวขอโทษอะไรก็ไม่มีครับ เหตุการณ์แบบนี้มันไม่ดีเลยครับ
การขับขี่รถจักรยานยนต์ถือเป็นมารยาททางสังคม เราควรขับรถอย่างระมัดระวัง เคารพกฎจราจร เมื่อเจอไฟแดงให้จอดรถเพื่อรอสัญญาณไฟเขียว ถ้าไฟสีส้มให้ชะลอรถและเตรียมจอด การขับขี่รถอย่างปลอดภัย สิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือ 1. สวมหมวกกันน็อก 2. มองและให้สัญญาณไฟ มองดูด้านหลังและให้สัญญาณไฟทุกครั้งเมื่อเปลี่ยนช่องทาง 3. สัญญาณจราจรที่สำคัญและควรจดจำ เช่น ทางรวมทางแยก ป้ายให้หยุด ระวังคนข้ามถนน และอีกหลากหลาย 4. ขับขี่รถอย่างระมัดระวัง
ปัญหาของวิถีชีวิตคนในเมืองส่วนใหญ่ที่พบและคิดว่าส่งผลต่อสภาพชีวิตคือสภาพการจราจรติดขัด มลพิษทางอากาศ เสียง และสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว ความเครียดและปัญหาสุขภาพ ในมุมมองของใครหลายๆ คนอาจจะเห็นว่าวิถีชีวิตของคนในเมืองดูไม่น่ารื่นรมย์นัก ทั้งปัญหารถติด มลพิษทางอากาศ และพื้นที่สีเขียวที่ลดลง แต่อย่างไรก็ตาม เมืองก็ยังคงเป็นแหล่งที่มีสิ่งอำนวยความสะดวก การคมนาคมและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด รวมอยู่ในที่นี่มากที่สุดครับ ข้อดีในการใช้ชีวิตอยู่ในเมือง ความสะดวกด้านการคมนาคม เดินทางไปไหนรวดเร็วทันใจ ใกล้โรงเรียน โรงพยาบาล ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง โรงภาพยนตร์ สามารถใช้เวลาในการพักผ่อนช่วงวันหยุดได้อย่างเต็มที่ ข้อเสียของการใช้ชีวิตในตัวเมือง ถ้าใกล้ใจกลางเมืองมาก กลุ่มคนอยู่ค่อนข้างหนาแน่น หลีกเลี่ยงเสียงรบกวนได้ยากขึ้น ควันและฝุ่นในอากาศค่อนข้างมากกว่าชนบทครับ ชนบทเป็นสังคมที่เอื้ออาทร มีการช่วยเหลือแบ่งปันระหว่างญาติพี่น้อง รวมถึงการมีส่วนร่วมในชุมชนด้วย นอกจากนี้การมีวิถีชีวิตที่ง่ายของคนในชนบท ซึ่งอาจจะดูเฉย แต่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชนบทนั้นมีเสน่ห์ในตัวของมันเองครับ ข้อดีการใช้ชีวิตในชนบท ค่าครองชีพไม่สูง อาหารสดและปลอดสารพิษ ข้อเสียการใช้ชีวิตในชนบท ชนบทไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควร เลยทำให้ปัจจัยด้านต่างๆ ทางด้านการคมนาคม การศึกษา ไม่ค่อยเป็นผลแก่คนชนบท เมื่อด้านการคมนาคมขนส่งไม่เป็นผล ก็ทำให้การค้าขายติดขัดไม่ได้ผลเท่าที่ควรเลยครับ
ภาวะผู้นำ คือ ผู้ที่เป็นหัวหน้าที่คอยดูแลความระเบียบเรียบร้อยของสมาชิกให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เป็นแบบอย่างที่ดี ช่วยเหลือสมาชิก รับฟังความคิดของผู้อื่น ภาวะผู้ตาม คือ สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มและปฏิบัติร่วมกันตามที่ผู้นำได้ให้คำแนะนำ เพื่อให้กิจกรรมสำเร็จไปด้วยดี ให้เกียรติผู้นำ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่